สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่ เราเดินทางขึ้นมาถึงภูเขาแล้ว ก่อนขึ้นถึงภูเขาเนี่ย ฝนยังไม่ตกนะ พอจะขึ้นภูเขาฝนตก ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นมานะ โอเค เอาถ่ายตอนนี้แล้วกันนะ หลังจากที่เราขึ้นมาถึงนี่ละเราก็เจอแล้วนี่ มันคือเห็ดอะไรไม่รู้ ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปถาม ถามเจ้าของถิ่น โอเค ลักษณะป่าก็ยังเหมือนเดิมนะ นี่ เป็นภูเขา เทือกเขาภูพาน อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ที่มีก้อนหิน แบบนี้ ก้อนหินขนาดใหญ่มากเลย เหมือนมีคนแกะสลักไว้รอเนี่ย ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แต่มันเป็นก้อนแบบนี้กลมๆ ถ้าแผ่นดินไหว อันนี้ละมั้งก็คงกลิ้งลงมา ก้อนกลมๆนี้ก็คงจะกลิ้งลงมานะ ประมาณนี้ นั่นแหละ มีต้นไม้ด้วย มีต้นไม้อยู่ตรงนั้นด้วย นี่ มันก็ยังไปเกิดนะ ขยันจัง อืม ดูดิ <laughs> อันนี้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อันนี้ก็ดู ก้อนหินก้อนนี้ไปก่อน รู้สึกว่ามันจะใหญ่ ผิดปกติ นี่ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อุ้ยนั่นดินางน้อย อุ้ยคุณ
เออก็นั่นเลย
อุ้ยนั่น
ถ้ามันเกิดเป็นหมู่
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม นี่คือดอกที่บานแล้วนะ นี่คือเห็ดระโงกนะครับ นี่ ดอกจูมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไข่มัน
นั่นแล้วก็ตรงนั้นไปแคะดูนะ
นี่นี่
ตรงนั้นนี่ตรงน่ะเออเอาถ่ายอันนี้ก่อนแล้วก็ไปแคะอันนี้
ฮะ นี่ครับ อันนี้ไข่มัน ที่มันกำลังจะเกิดเป็นดอกขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ ว้าว นี่ครับ นี่
แคะดู
นี่แหละที่เรามาหา เออ <laughs> ที่เราอยากมาหาก็เพราะอย่างนี้แหละ มันตื่นเต้นครับ นี่
อยากเอา
นี่ อันนี้คือดอกบานละ
เอาอันนี้แคะ
ถ้าเรามาไม่ทันก็จะไม่เหลือไว้ให้เราเก็บ <laughs>
ก็ยังมาขึ้นเนี่ยแค่เวนมากันจัง เอาใส่ตะกร้านี้เหรอ
อ่ะนี่เก็บ
เขาว่าเมื่อวานเขาจะมาเอาเป็นกระยังเลยนี่ไข่มัน
บ่ อ่ะ
นี่แหละทำเขียนเลยเขาเรา ได้อีกตู้ใหญ่มา
นี่คือเห็ดระโงก ของแท้
ไม่ได้เอาอะไรพอ โอ้ยมันเป็นเอาหน้าออกขามันเท่าแล้ว
อ่ะโชว์โชว์เห็ดระโงกหน่อย โชว์มั่งสิไหม
ฮะ เป็นไง
เอาเอา เออโอเคเห็นหมดละ โอเคเรียบร้อย อ่ะเอาดอก ไอ เอาที่มันง่ายๆก่อน
โอ้โอ้ โอ้ เขตไทย โอ้ โอ้ ไม่แค่เลย หมดแล้วยัง โอ้บินปาก
มันช้ำไปข้างนึง
เออใช่มันเป็นอะไรไม่รู้
ทีนี้เราก็ไปเอาไข่มัน ไข่มันนะครับ
ไม่ฟังไม่เป็นนะ
นี่ไข่มัน
น่าสนใจ แต่ผู้ยุอยู่ โอ้โห เห็นไหม มันกำลังออก โอ้ยกี่ไข่ด้วย กี่ไข่ดูสิดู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 ประเทศประไทย เห็นไหม หมดแล้ว หมดแล้ว เห็นไหม สวยงามอลังการมาก ไข่กระโปรง นี่คือไข่กระโปรงนะ ไข่เลียนอะไรเนี่ย ไข่เลียน ไข่เต่าว้าย อีหยังก็สิหลายเนี่ย เชื่อมันบอก
อืมอย่าไปไงมันเห็นมาเดี๋ยวมันเกิดอีก
อ๋อ มันไม่ใช่เกิดหลายเกินเลย ดู ว้าย ทำไมเป็น
ฟังไว้
ไม่ไม่เอาจะเอา
อันที่เป็นก้อนเล็กๆนะ
เอออันนี้จะเอาอยู่
ฟังไว้เดี๋ยวมันก็เกิดอีก
โอ้ยโสเทศไทย โอ้โหโอ้โหโอ้
นี่คือไข่เห็ดระโงกนะครับ
อะไรเนี่ย เกิดมันอยู่ซ่อนกันหลายๆก็ดำนั่นนะ ขอโทษนะเธอ ขอโทษนะลูก ตีไป
แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
เอาอย่างนี้ลูกนะ
อุ้ยนี่
เข้ามา
อุ้ย โอ้โอ้โอ้ย สวยสวยสวยอันนี้ อันน้อยเอาใบไม้ออกให้หน่อย ใบเพก เออ เอา มีดจิ้มได้มาเนี่ย นี่เนี่ยดอกขาวๆมันอยู่ในดินนะ
จี
พอไหม
เหมือนจะเล็กนะแต่
โอ้ย
เว็บแล้ว อืมเว็บมันเสียแล้ว
ปล่อยไว้ให้มันเกิดต่อแล้วก็จุดนั้นอีก
เกิดอะไร นี่ไง อันนี้ขาว ไม่ใช่ให้อันนี้
นี่ ข้างล่างอีก นี่เด็
ไหน นี่เลย มองจะไม่เห็น
พี่น้องครับเห็ดระโงกครับเอาเลยบัดนี้
ตัวจริงบ่ ตัวจริงบ่
อืม
ไม่ใช่ตัวปลอมนะตัวจริง
เห็ดระโงกขาวนะครับ นี่ แล้วก็นี่อีกฝูงหนึ่ง ฝูง เห็ดระโงก น่า ประทับใจมากๆเลย
อุ้ยอะไรทำมันนี่มาเงาะมาแงะเชียวหอยวะ
หอย
หอยตัวเมื่อกี้
หอยตัวเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้กินเห็ดไป
มันมักกินเห็ด
กินแล้วไปหาอันใหม่ เฉยตุยเลยมันดิหอยหอม
โอ้ มีเจ้าประจำอยู่แล้ว
เรา เราก็จะเอามันไปกินดีไหมเนี่ยหอยหอม มาหากินก่อนคนนี่ ฝนตกเมื่อกี้เดี๋ยวนี่มันเลยหน้าดำจริงๆแล้วมันจะหน้าใสอยู่ตอนเช้าๆนะ
อืม
เพราะว่าฝนยังไม่ทันได้ตกปะใด ตกเมื่อกี้นี่หน้าดำเลย เอ้า
โอ้ย
เปื่อยยัง
ย่นแล้วไม่ต้องเอา ปล่อยให้มันเป็นเชื้อ
ได้อยู่ว้า
เละแล้วเละ
อุ้ยตัวหอย มาเลย ไปด้วยกันเรา
อันนี้คือเห็ดก่อนะครับนี่ เห็ดก่อสร้าง มันผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าโดยแท้เลย นี่ไงยอดมัน จะให้ดู นี่ครับ ผักหวานป่าที่เราไปปลูกในบ้านนั่นแหละเอาเมล็ดมันไปปลูก นี่ ผักหวานป่า และนี่เห็ด เห็ดก่อสร้าง เห็ดนี้มันจะชอบก่อสร้างเขาก็เลยเรียกว่าเห็ด เสียงน้ำไหล ตามธรรมชาติ งดงามยิ่งนัก นี่ น้ำก็เย็นเย็น นี่ โอ้ย ไม่ต้องบอกนะครับว่า เหนื่อยไหม เหนื่อยมาก แต่ก็ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม บรรยากาศที่ดี นี่ น้ำย้อย อันนี้กินได้แล้วเนี่ย ผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว มีทางขึ้นมา ชันมาก เราก็ไปต่อ ที่ถ้ำเขียด มันมีฝนตก ก็เลยมีน้ำ อืม นี่คือไม้มัน ไม้มันสัมซอน มันก็เลยท้อง นี่ <laughs> ไม้มันสัมซอน มันก็เลยท้อง เห็นไหม มันเกี่ยวกันขึ้นมาใช่ไหมนี่ เกี่ยวกันขึ้นมาปุ๊บท้องเลย กล้วยไม้ ตามธรรมชาติ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายเห็ดนะครับไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงกนะครับ นี่ครับ
โอ้มันอยู่ใต้ดิน
นี่ครับไข่เห็ดระโงก <laughs> เออ
ของปลอม
ได้ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายเห็ดนะครับไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงกนะครับ นี่ครับ นี่ครับไข่เห็ดระโงก <laughs> เออ
ของปลอม
ได้ นี่แหละครับ การมาหาเห็ดใครว่ามันง่าย ลำบากจะตาย ดูดิ แดดก็ร้อน ฝนก็ตก กางเกงก็จะหลุด ป่าก็รก ยุงก็เยอะ โอ้เจ้า ถ้าใครไปซื้อเห็ดนะครับ อย่าไปต่อเขาเลย อย่าไปต่อเขาเลยครับ ซื้อเอาโลด มันยาก มันหายากมากเนี่ยนี่ ทางขึ้นทางลง มันเหวสั้น เพื่อจะขึ้นเพื่อจะลง พูดนะ ขึ้นภูลูกนั่นขึ้นภูลูกนี้ เฮ้ย บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง ก็ครับนี่หนึ่งดอกเห็ดกอ เห็ดกอนะครับเห็ดกอนี่ สีแดงๆ เส้นทางการหาเห็ด เราก็จะประมาณนี้ ถ้ามันมีเห็ดอย่างอื่นอยู่ด้วยนะแบบนี้ แสดงว่าเห็ดที่เราต้องการ มันก็จะมีเหมือนกันเพราะว่าเห็ดพวกนี้มันจะเกิดไล่เลี่ยกัน ถึงแม้มันจะต่างสายพันธุ์ แต่ว่า เวลาฝนตกมันก็จะเกิดพร้อมๆกัน หลังฝนตกนะ แล้วก็มีแดดออกแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเกิด เห็ดตามธรรมชาติ ที่เราเห็นตอนนี้ก็จะมีเห็ดระโงก เดือนนี้เดือนกันยานะ วันที่สิบหกวันหวยออก <laughs> ไม่รู้ ใครจะถูกหวยหรือเปล่า ตอนนี้แบตหมดไปหนึ่งก้อนแล้วนะ กับ Action Cam ดี เจ ไอ Action Cam ตอนนี้เราถ่ายอยู่ที่ สี่ เค สี่ เค สามสิบ frame rate เพราะว่า เป็นค่ามาตรฐานที่เรา ถ่ายแล้วถ่ายได้แล้วมัน มีล็อก steady นะกันสั่นน้อย เดินผ่านไปทำไมเนี่ย นี่ มาเก็บเดี๋ยวนี้ มาเก็บเดี๋ยวนี้
มาจะทำ ของทางส่งจะกิโล
เดินผ่านไปได้ยังไง จกโลกเจ๊กเลกอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
นั่นแหละเขาเหลือไว้ให้เจ้า
<laughs> บอ
นั่นไงอีกหนึ่งดอกใช่ไหม
เขาจะ
นี่
ผ่านไปตั้งหลายคนแล้วติ อันนี้ก็คือเหลือไว้ให้เรานะ
ตะปิดตะ
โอเค
ตะปิดตะโกย โอ้ย เออ
เอามีดไปใส่
เก็บก็ อยากได้ถือไม้ก็เลยต้องเก็บนี่เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมัน
ทีนี้เราก็หาเพื่อนมันนะ
ใช่แล้ว
เพื่อนมันจะ
สวย
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
สวยจริงๆแต่ว่ามันต้องไปเรียน
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้เยอะเท่าไหร่ละ นี่ครับคุณผู้ชม
หลังเขียว
หน้าเขียว
เออ
ถ้ามีสีเขียวเขาเรียกว่าหน้าเขียว ถ้าเป็นสีม่วงๆเขาเรียกว่าหน้าแร่
หน้าแร่หน้าอ่อน หน้าดำหน้า
ครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม มันคือเสียงน้ำตก เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูน้ำตกนะ โอ้นั่นไงเห็นน้ำตกละ เรามาเอ้ย เรามาทีไรไม่เจอน้ำสักที มารอบนี้แหละเจอน้ำ เพราะว่า พายุโกนเซิน นี่อันนี้ก็จะเป็นลานหิน กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนู่นฝนมาแล้ว และนี่ก็คือน้ำตก ใช่ไหม ใช่นั่นไง อ๋อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะลองไปถ่ายรูป น้อย ถ่ายรูปกันเด้อ ไปถ่ายน้ำตกก่อน อ๋อมันไม่เยอะเท่าไหร่ มันเล็กๆนี่เอง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ว่าเราได้มาตอนที่มันมีน้ำตก กางเกงก็จะหลุด ฝนก็จะตก <laughs> โอ้ย อ๋อ นู่นมันมีสอง ล็อกนี้แล้วก็ล็อกนู้น ไม่น่ามีใบ ใบไผ่มาบังเลยว่ะ ครับ พื้นที่โดยรวมก็ เมื่อกี้ก็ยังไม่หมดนะ นี่ ด้านบนยังมีอีกนะครับ ลักษณะ น้ำไหลเป็น คล้ายน้ำตกแต่ว่า มันมีขนาดเล็ก แล้วก็มีหลุม เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนั้นนะ แต่ว่าอันตรายมากก็คือมันลื่น ถ้าตรงไหนมีตะไคร่น้ำ ก็อย่าไปเหยียบแล้วกัน จะลื่นเหมือน คนถ่ายเมื่อกี้นี้ ดีนะไม่ล้ม กล้องฟาดพื้น เรายังจับถือกล้องไว้อยู่ เนี่ย พื้นดินแห้งๆแบบนี้เหยียบได้ แต่แบบนี้ห้ามเหยียบเนี่ย เห็นตะไคร่น้ำสีเขียวๆแบบนี้ ห้ามเหยียบ เพราะเหยียบปุ๊บอันตราย ล้มทันที ก็วันนี้ ก็หาเห็ดจน ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้กี่โมงแล้วนะ น่าจะ ใกล้ สิบหกนาฬิกาแล้วล่ะ เราก็เลยจะกลับแล้วนะครับ ก็มาดูผลงานว่าเราได้เยอะมากน้อยแค่ไหน หาสองคนนะครับ กับน้อง นี่ ได้เท่านี้แหละครับ เฮ้ ก็ส่วนสูงมันอยู่ประมาณนี้ ก็เกือบเกือบเต็มนะครับ เอาง่ายๆคือเกือบเต็ม อันนี้คือหาเล่นๆนะครับ ไม่ได้หาจริงจัง ถ้าเดินเฉียบเฉียบโฉวๆมาเฉียวเฉียวมัน <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ล้มสองครั้ง ดีดูในคลิปก็น่าจะรู้นะ <laughs> โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ